ท่านพ่อลูกไม่เชื่อว่าแค่หมู่บ้านเล็กๆแค่นี้ยังจะมีคนที่มีความสามารถทางการแพทย์สูงกว่าพ่อในประเทศนี้คนที่มีวิชาสูงกว่าพ่อมีแค่คนเดียวถึงตอนนี้แล้วแกยังไม่เข้าใจอีกหรือ หรือว่าเย่เจิ้นหยุนคนนี้คือผู้ที่มีชื่อเสียงหมอเทพเจ้าเย่คุณชายเย่ฝีมือสูงส่งนักสร้างเข็มพิษมังกรออกมาเองด้วยตนเองฝีมืออันดับหนึ่งในประเทศนี้ถ้าจะได้ชื่อว่าหมอเทพเจ้ามีแค่เขาคนเดียวไม่มีใครอื่นอีกแล้วพรุ่งนี้แกมารับโทษด้วยได้ครับพ่อ
好的吧。
จะกราบไม่กราบ
ไอคนสารเลวกล้าให้ฉันกราบ แกกล้าให้ฉันกลับคนสารเลวแบบนี้ฉันจะฆ่าแกจะต้องจัดการแกแน่นอน ถ้าฉันยังมีชีวิตฉันต้องฆ่าแกแน่ๆ
敬酒不吃吃罚酒是吧？
อีผู้หญิงชั่วกล้าจิกผมลูกสาวฉันฉันจะฆ่าแก ทุกคนรีบเข้ามาช่วยกันสิคนนอกมารังแกเราถึงบ้านแล้วพวกแกเป็นเต่าหดหัวในกระดองหรือเข้าไปจัดการสิ เจิ้นหยุน
ที่รักออกมาทำอะไร
ฉันออกมาดูเย่เสี่ยวชิงคุกเข่าเขายังติดหนี้ฉันอยู่
ที่แท้เป็นหญิงโง่ทั้งสองโง่ขนาดนี้โดดลงจากรถเอง
พวกคุณรู้แค่ว่าฉันโดดลงจากรถแล้วขาหักแต่พวกคุณรู้สาเหตุที่ฉันโดดลงจากรถไหม
เป็นเพราะมันใช่ไหม
สามปีก่อนเย่เสี่ยวชิงแนะนำงานนำงานหนึ่งให้กับฉันบอกว่าได้เงินง่ายเพื่อค่าใช้จ่ายในบ้านฉันเลยตอบตกลงไปสุดท้ายเขาลากฉันไปที่ที่หนึ่งฉันแค่ดูก็รู้ว่าเป็นที่ขายบริการเลยรีบโดดออกจากรถลงมาทำให้ขาหักทั้งสองข้าง
这才把腿摔断。
ที่นั่นชื่ออะไร
ชื่อสวรรค์สู่โลก
ไอคนชั่วของสวรรค์สู่โลกฟังฉันให้ดีฉันจะส่งผู้หญิงคนหนึ่งไปให้รูปร่างก็ใช้ได้แต่ว่ามีใจที่โหดร้ายถ้าส่งไปแล้วสอนงานเขาดีๆทั้งชาติก็อย่าให้ออกมาจากที่นั้น นับหลังจากนี้ห้าวันฉันจะส่งไปให้เออใช่แล้ว นางขาดเงินมากต้องการรับแขกของข้างมากช่วยจัดคิวให้เขาเยอะหน่อยนะ ชื่อนาหรือ ชื่อว่าเยเสี่ยวชิง
ไอ้ชั่วคนนี้แกแสดงอะไรพี่สาเจ้าของสวรรค์สู่โลกคิดว่าแกโทรศัพท์ครั้งเดียวแล้วจะโทรติดหรือ ถึงจะโทรติดเขาก็รังเกียจคนที่เรียกชื่อของเขาโดยตรงเมื่อก่อนเคยมีคนเรียกเขาแบบนี้โดนมีดสับเป็นสิบแปดชิ้น ไอ้โง่แสดงยังแสดงไม่เป็นเลย
ฉันจะบอกอะไรให้ถึงฉันจะเรียกเขาว่าไอ้เต่าล้านปีเขายังต้องเอามือใส่เอวแล้วกระดกหัวให้ฉันหลังจากห้าวันไอ้ลูกหมาซาจะมารับเธอด้วยตัวเขาเอง
ไอ้บ้าที่ปากเต็มไปด้วยคำพูดใหญ่โต ไว้เอวของฉันท้องของฉันแม่ขา
ฉันจะบอกแกให้ของขวัญที่ฉันให้น้องชายของแกฉันก็ได้ให้แกเหมือนกันภายในสามวันถ้ารักษาไม่หายมดลูกของคุณจะเสียหายทั้งหมดภายภาคหน้าจะไม่สามารถที่จะมีบุตรได้อีกต่อไปความเจ็บปวดที่ภรรยาของฉันได้รับวันนี้ฉันจะเพิ่มเป็นสิบเท่าคืนให้กับพวกแกไอ้ยายิ่งอยู่ยิ่งเจ็บ
แม่ดูแล้วไอ้คุณชายเสี่ยวก็ไม่ได้แคร์อะไรเธอเลยวิชามารยามัดใจผู้ชายที่แม่สอนให้แกเรียนถึงไหนแล้ว
พวกเขาก็คงจะไม่มีทางแล้วจริงๆ
ทำตามที่หมอเสี่ยวพูดพวกเราไปหาหมอเทพเจ้าเย่ดีไหมเอวของฉันยิ่งอยู่ยิ่งเจ็บแล้ว แม่ว่าเราไปหาพี่ใหญ่ของแกถามเรื่องหมอเทพเจ้าเย่ดีไหมพี่แกน่าจะรู้